ให้สัญญาณเพื่อนแล้วนะครับ เปิดมาเสาแรกมงเสยลูกนี้แล้วยังไงครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับ ทีมชาติไทยขึ้นนำไปแล้วครับต้องดู
ดูครับฟรีคิกของวรชิตครับแล้วโจนาธานอืม
โดนใครไหมครับเหมือนไม่โดนใครครับ
เหมือนไม่โดนครับ
แม้ว่าสุดท้ายเนี่ยคนที่ทิ่มเข้าไปจะเป็น ชนพัฒน์นะครับแต่ว่าบอลเนี่ยลูกนี้วิถีเข้าไปก่อนเหมือนกันต้องดูว่าจะให้เป็นเครดิตชนพัฒน์หรือว่าจะให้เป็นเครดิตของวรชิตนะครับเพราะกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้าไปนะครับ
เหมือนบอลเนี่ยจะโดนหน้าแข้งของเสือนา
ซ้ายมีนะครับโล่งๆเลาะเข้าในก่อนครับ ดูเหลี่ยมแล้วยัดตรงๆแล้วพลิกได้สวยยิงด้วยซ้ายลูกนี้สองประตูต่อศูนย์ครับ จากทางด้านของกรวิทย์
ทำประตูได้ดูครับจังหวะให้โอ้โหไม่ล้ำเยอะเลยครับพยายามจะ ดึงกรวิทย์เหมือนกันแต่ว่า เดี่ยวๆแบบนี้ก็ไม่เหลือครับ สองศูนย์
บอลแรกเนี่ยแกหนีทางด้านเทียงบุญชัยมาเนียนๆเลยนะครับ แล้วยิงด้วยซ้ายเนี่ยก็ตาม ตามจังหวะอยู่แล้วครับ
คนที่พยายามจะดึงทำลายจังหวะเป็นทางด้านของเชือนซันแชฟนะครับ แต่ว่า
นาคินนะครับนาคินไปต่อนาคินหักกลับมาวรชิตวรชิตดึงหนึ่งสองไหลมาลูกนี้เต็มข้อหรือเปล่าโอ้โหเซฟได้แล้วซ้ำยังไงครับ สามประตูต่อศูนย์ครับวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญครับอยู่ในตำแหน่งที่ดีและซ้ำเข้าไปอย่าง แล้วปาติกุตับสั้นหลุดมาครับปาติกุตับสั้นเข้าซ้ายลูกนี้ยังไม่ยิงล็อกเข้าขวาซัดและเรียบร้อยครับ สี่ประตูต่อศูนย์ครับ
อ้างเลยครับ นี่ครับหลอกทางด้านของเทียมบุญชัยครับแล้วซัดลูกนี้หมดสิทธิ์กันนะครับโอ้เฮาคิมฮุยก็เอาไม่อยู่ครับ
คือมันเล็งเหลี่ยมมาแล้วนะครับปาติกุตาบสั้น
เลือกยิงได้เลยครับลูกนี้ เปิดแล้วจับบอลแหมมันลื่นนะครับจับไม่อยู่
เอาครับเป็นวิสยังไงครับเลาะเข้าขวาแรงยังมีนะครับตบกลับเข้ามาลูกนี้ยิงลูกนี้ยังติดลูกนี้จอจอปาติคูสตาฟสันครับ
แล้วยิงได้สองลูกดูครับจังหวะลุยเข้ามาแล้วยิงติดเซฟก่อนนะครับแล้วซ้ำโอ้โหระยะตรงนี้ก็ไม่เหลือนะครับ ยิงจังหวะแรกนี่ ทางเฮาคิมฮุยก็พยายามจะเซฟแล้วนะครับแต่ว่าเอาไม่อยู่ครับ
ครับ
เมทีนะครับจังหวะที่ยิงไปติดบล็อก เนี่ยครับแหม